เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ส่งมาให้ ชมในช่วงโควิด ตัวนี้ลูกค้าเป็นสาวน้อยนะฮะ เจ้าของเจ้าของเป็นผู้หญิง ก็ส่งมาให้ชม นะครับแปดแปดศูนย์สอง ก็จะต้องเจาะเพิ่มเจาะรูเพิ่มเพราะว่าเป็นข้อมือผู้หญิงนะฮะผู้หญิงก็จะใช้ใส่ไซส์อย่างนี้ผมว่าดูสวยกว่าสวยกว่าความคิดส่วนตัวนะฮะ สวยกว่า ใส่ไซส์ผู้หญิงผมว่าไซส์นี้ดีกว่าเพราะมี option ให้เล่นเยอะสามารถเปลี่ยนสายให้เป็นคาร์บอนก็ได้ ยางก็ได้ สายผ้านาโต้ก็ได้แต่ว่าสายตุ๊กแกไม่น่าจะได้เพราะข้อมือผู้หญิงเล็กนาโต้ใส่ได้ นะเรือนนี้ เข้ามาด้วยอาการน้ำเข้าสังเกตนะครับนาฬิกายังเดินอยู่ นะฮะ นาฬิกาสวยสภาพยังดีอยู่เลยฝาหลังก็สวย นะครับยังไม่ได้เปิดออกดูนะครับ เห็นความผิดปกติจากด้านนอกจะเห็นเห็นนะฮะ เห็นอะไรนูนๆกระจก กระจกลอยขึ้นมา ทำให้รู้เลยว่าตอนนี้เปลี่ยนกระจกมาไปเปลี่ยน กระจก แล้วใช้กระจก ไม่ใช่ไม่ใช่เบอร์ไม่ใช่เบอร์ เราจะมาดูกันว่า ช่างทำอะไรบ้างกับตัว กระจกและก็ภายในเปิดดูด้วยกันเลยครับ เรือนนี้ส่งมาจากจังหวัดไหนไม่ทราบเพราะว่าแกไม่ได้ ไม่ได้ใส่ที่อยู่มาแกใส่มาแต่ว่าชื่อ ชื่อในในไลน์ที่คุยกันอ่า ไม่ใช่ไลน์สิ Messenger รุ่นนี้ ใช้ดีนะครับมีข่าวว่าจะเลิกผลิตนะฮะมีข่าวว่าอย่างนั้น ก็จะผลิตเป็นรุ่นตระกูลสามห้าศูนย์ศูนย์แทน สามห้าศูนย์ศูนย์ก็คือตัวมันจะหนากว่า นะแล้วฝาหลังจะเป็นโลหะ ตอนนี้นาฬิกาที่ผมใส่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใส่รุ่นนี้เป็นซีรีส์เดียวกันนี่แหละซีรีส์แปดแปด นะฮะรู้สึกว่าใส่สบายมือแต่ผมยังไม่เคยลองใส่เจ้าตัวสามสิบห้านะฮะ ยังไม่เคยลองเจ้าตัว ฝาหลังเป็นโลหะ แต่รู้สึกว่าฝาพลาสติกเนี่ยมันใส่สบายมันเบา ทีนี้เราดูตัวตัวเนื้อฝานะฮะ ตัวเนื้อฝายังดีอยู่ครับยังดีนะฮะไม่มีการแตกร้าว อาจจะมีคด นูนเนินนิดหน่อยอันนั้นไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องเล็ก นะก็คือเราจะไม่ต้อง เปลี่ยนแปลงโครงสร้างของตัวนาฬิกา ยางกันน้ำ ยางกันน้ำก็ยังยังดีอยู่ นะแล้วทำไมถึงน้ำเข้า ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเข้าทางมะยม เป็นไปได้ เดี๋ยวเราเช็คมะยมยางกันน้ำน่าจะน่าจะเปลี่ยนมาแล้วมั้งครับผมว่านะ อ่าจุดหนึ่งที่เราพบแล้วอ่าจุดข้อเสียตัวหนึ่ง ก็คือเจ้าตัวฐาน สังเกตตัวฐานนะครับ ฐานตัวนี้ไม่มียี่ห้อนะฮะไม่มียี่ห้อบอกเบอร์อย่างเดียว นี่คือฐานจีนนะครับห้ามใช้นะฮะฐานจีนไม่ควรจะใช้มันยังเดินอยู่ได้ระยะหนึ่งเห็นไหมครับยังเดินอยู่ ไม่นานไม่นานพอเดินหมดแล้วปั๊บเจ้าฐานจีนมันก็ จะบวมได้ ฐานจีนเอ่อ เราซื้อกันในท้องตลาดเป็นแผง เฉลี่ยแล้วตกแผงหนึ่งมันประมาณสิบกว่าบาทอะสิบเม็ดอะประมาณสิบกว่าบาทมันประมาณบาทกว่าๆแต่ละก้อน แต่ว่าห้ามใช้แล้วถ่านพวกนี้จะไปใช้กับอะไรล่ะ ใช้กับพวกของเล่นนะครับใช้ที่มันแป๊บเดียวหมดน่ะแล้วรีบโยนทิ้งเลยเพราะว่าเจ้าถ่านพวกนี้มันบวมง่ายมาก ไม่ควรใช้ไม่คุ้มกันนะฮะถ้าบวมเข้ามาเครื่องพังทันทีเลย จึงต้องถอดออก อ่าทีนี้เดี๋ยวถอดต้องระวังนิดนึงเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ถอดเนี่ย พอถอดปั๊บจะไปสะกิดโดนเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวสะกิด ขาดนะฮะตัวนี้เป็น ขดลวดเล็กๆพันประพันประมาณ ผมไม่รู้ว่ากี่รอบก็หลักหลักหมื่นนะมั้ง แม้แต่ขาดแม้แต่เส้นเดียวนะฮะนาฬิกาไม่เดินเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นการการถอดเนี่ยใครที่อยากจะถอดเปลี่ยนถ่านเองระวังนะฮะ โดนนิดเดียวไปเลยนะครับ อ่าทีนี้เราจะเปิดเครื่องออกดู ยางมายางมะยมยางมะยมน่าจะ น่าจะ น่าจะได้ได้เวลาเปลี่ยนแล้วเพราะว่าการดึงอ่าอันนี้จาก ประสบการณ์นะฮะจากความรู้สึกก็คือดึงลูดออกมาจากตัวเบ้าเนี่ยมันลื่น มันลื่นนั่นแสดงว่ายางมันไม่เกาะแล้วมันไม่เกาะเจ้าตัว เบ้าของ เอ่อ ปลอกมะยมนะฮะไม่ใช่ปลอกมะยมสิอันนี้เรียกปลอกแกนไข มันไม่เกาะตัวนี้มันก็น้ำก็จะเข้าทางนี้ได้อ่าถ้าจะให้ชัวร์ก็เปลี่ยนทิ้งแล้วครับ เราจะถอด ตัวเครื่องออก ดูกระจกว่าช่างทำอะไรกับกระจกบ้าง นะฮะ ถอดออกง่ายมากเลย นะครับ สังเกตเห็นซีลใต้กระจกเห็นไหมฮะเจ้าสีขาวๆเนี่ยนี่คือซีลกระจก ซีลมีแค่ครึ่งเดียวนะครับ เห็นซีลครึ่งเดียวไหมฮะ ปกติแล้วถ้าซีลเสียเนี่ยมันจะมันจะยุ่ยเลยเละทั้งเส้นเลยจับนิดเดียวเนี่ยเขย่าอย่างนี้ไม่ได้จับนิดเดียวมันจะเป็นผงเลย แต่นี่อันเนื่องจากว่า กระจก กระจกตัวนี้เบอร์ใหญ่น่าจะเบอร์ใหญ่กว่าปกติคือใหญ่กว่ารุ่นเดิมของ Luminox แล้วมันวางไม่ลงมันวางมันก็จะติดซีล เขาจึงช่างจึงใช้วิธีคือตัดซีลออก โอ้โหสุดยอดเลยช่างคนนี้ ตัดซีลออกพอตัดซีลออกเสร็จมายมเอ่อไม่ใช่เอ้ยพุ้ย ไอ้กระจกตัวนี้มันก็เลย สามารถวางลงไปได้แต่วางแล้ว กระจกไม่มีซีลผลก็คือ น้ำเข้าทุกกรณี ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินตากฝน ไม่ต้องเอาไปแช่น้ำ แค่เอาน้ำสะบัดผ่านก็เข้าแล้ว นะครับ เนี่ยฮะดูซีลอันนี้เพิ่งเจอเป็นรายแรกนะครับการตัดซีลออกเนี่ยเพิ่งเจอเป็นรายแรก ส่วนใหญ่ที่เคยเจอก็คือ เอาซีลออกแล้วเอาอีพ็อกซี่ยาลงไปแทนอ่านี่ก็เจอแล้ว อ่าซีล ใหญ่เกินไปเขาก็ฝืนกดเข้าไป อ่านี่ก็เจอแล้วถ้าฝืนกดเข้าไปก็คือ ขอบเบเซอร์ตัวนี้ก็จะหมุนไม่ได้ นะฮะอันนี้การนี่ยังหมุนได้อันนี้คือไม่ได้ฝืนไม่ได้ฝืนนะฮะแต่ว่า ตัดเอาอุปกรณ์ออก อ่าเรามาดูซีลกันเลยครับว่าซีลมันยุ่ยจริงไหมอย่างที่ผมว่าไหมถ้าเผื่อว่ามันยุ่ยแล้วมันมันหักออกไปอ่าอันนี้เราโทษช่างไม่ได้ ซีลยังดีอยู่เลยฮะยังดีอยู่เลย แต่ ร่องรอยการตัดนะตัดไม่ตัดเปล่านะช่วยเหลาให้ด้วยนะอ่าเหลาสักเรียวใช่ อ่าเหลาเพื่อไม่ไม่ให้คมนะฮะคมเดี๋ยวมันจะไปบาดกระจกอ่าเหลาสองข้างด้วยอ่าเอาเข้าไป ซีลตัวนี้หมดสภาพแล้วเนื่องจากถูกตัด ซีลไม่สามารถซ่อมได้นะครับทิ้งสถานเดียวเปลี่ยนเส้นใหม่ อ่าจะเปลี่ยนจะทำวิธีไหนก็ตามจะเปลี่ยนเส้นใหม่จะทำเป็นอีพ็อกซี่ก็ได้ก็ทำได้ ผมมาทำได้หมดแหละทำได้ทุกอย่าง รู้ทุกเรื่อง ยกเว้นหน้าที่ตัวเอง อ่าทีนี้ก็ ต้องแล้วแต่ ลูกค้าล่ะครับว่าจะให้ทำเต็มที่ทั้งหมดเลยไหม ตามงบประมาณมันก็จะสูงนิดหนึ่ง กระจกเปลี่ยนทิ้งแน่นอนซีลเปลี่ยนทิ้งแน่นอน แล้วก็ซีล ซีลมะยมเปลี่ยนซีลฝาหลังใช้ได้เท่าที่ดูใช้ได้ไม่ต้องเปลี่ยนให้เสียตังค์ นะค่าใช้จ่ายก็จะสูงนิดหนึ่งครับ เอาไว้เสร็จแล้วเราค่อยคุยกันเดี๋ยวจะต้องนำเสนอราคาอะไหล่ทุกชิ้นกับลูกค้าก่อน นะครับ